มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไร ไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงในกลุ่มของอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ หุ้น KTIS หรือว่าบริษัทเกษตรไทย International Sugar Company Limited นะครับ เป็นความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยหุ้น KTIS นะครับ เป็นกลุ่มบริษัทดำเนินการธุรกิจน้ำตาลทรายและอุตสาหกรรมต่อเนื่องครบวงจรที่เกี่ยวกับผลผลิตผลพลอยได้จากน้ำตาลทราย ซึ่งก็ได้แก่โรงงานผลิตเอทานอล โรงงานผลิตเยื่อกระดาษฟอกขาวจากชานอ้อย โรงไฟฟ้าชีวมวล และโรงงานผลิตวัสดุปรับปรุงดินชีวภาพนะครับ โดยตัวรายได้เพิ่มขึ้น 22% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 211% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสรายได้กำไรโตเลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 25% Q on Q ตัวสินทรัพย์ลดลง 1% Q on Q แต่ว่าตัว valuation ยังไม่มี PE นะครับ เพิ่งจะ turn around นั่นเองนะครับ ต้องรอลุ้นการ turn around ถึงจะมี PE นะครับ รอลุ้นการพลิกฟื้นแสดงว่างบเพิ่งมาเปิดสวยตอนนี้นะครับผม earning เพิ่งมานะครับ ตัว PBV Book Value อยู่ที่ 2.19 เท่าก็แปลผลง่ายๆก็ราคานี้ซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณ 2 เท่านั่นเองนะครับ DE ratio ตึงๆ อยู่ที่ 1.54 เท่านะครับ ก็ถ้า DE ratio หนี้สินลงทุนน้อยกว่า 1 ก็ถือว่าดีมาก ถ้า 1-2 ก็ตึงๆ ถ้ามากกว่า 2 ก็เหนื่อยหน่อยนะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้ เพราะรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นะครับ ยังไม่มี PE earning กำไรงบรายได้กำไรเพิ่งโตนะครับผมก็ท่านใดสนใจเรื่องของโรงงานน้ำตาลครบวงจรนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมทางบ้านกันต่อสำหรับ KTIS นะครับในธีมของพลิกฟื้น turnaround นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ cycle เขาเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ มี cycle ขึ้นลงตามวัฏจักรนะครับ เพื่อนๆเล่นก็ต้องดูวัฏจักรด้วยนะครับผม แต่ถ้าเมื่อใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับผม Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมีhistogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำแต่เขียวแท่ง สูงกลายเป็นเขียวแท่งเตี้ยนะครับ แท่งเข้มกลายเป็นแท่งเขียวอ่อน อย่างนี้บ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆต้องรอสัญญาณออกนะครับ เมื่อไหร่ histogram เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ MACD น้ำเงินตัดแดงลงเนี่ยก็เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายได้เลยนะครับ ในภาพ Time Frame Week นะครับ ไปดูตัว Time Frame Day นะครับ ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day ครับวันนี้เป็นการเปิดฉากขายวันแรกนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำลายสีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไปนะ ใต้น้ำได้ 1 แท่ง แท่งนี้แท่งแรกนะครับ ปิดแท่งเย็นนี้นะครับผม ยังแดงอยู่ก็ขายได้เลยนะครับ สายเทรดจดจจ้องจ้อง sell ไว้ได้เลยนะครับ take profit เอากำไรได้เลยนะครับผมสำหรับสายเทรด อย่างที่บอกนะครับวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับผมแล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ